ชาวราศีเมถุน ข่าวดีเดือนสิงหาคมรอท่านอยู่ ดวงเฮงดวงปังสามเรื่องราวดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ ดวงโชคลาภวาสนาถือว่าแรงสุดๆ เพราะราศีเมถุนได้รับแรงอิทธิพลทรงพลังจากดวงดาวหลายดวงด้วยกัน สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ กราบสวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่าน เกณฑ์ดวงชะตาช่วงเดือนสิงหาคม ดวงทั้งเฮงดวงทั้งปัง ข่าวดีที่ว่ามีอยู่สามเรื่องราวใหญ่ๆรอท่านอยู่ จะมีเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์เข้ามาหาตัวของท่าน ทั้งเรื่องการงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดี และมีเกณฑ์ที่จะเข้ารูปเข้ารอยเป็นรูปเป็นร่างกว่าที่ผ่านมา ชีวิตที่ติดขัดและมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง ชีวิตแบบนั้นของท่านจะได้จบลงและค่อยๆหายไปกับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้น เมื่อเดือนสิงหาคมได้เริ่มต้นขึ้น ชีวิตของท่านจะผิดหูผิดตา ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อุปสรรคที่ท่านได้ประสบพบเจอท่านก็จะได้ผ่านพ้นไปอย่างง่ายดาย เพราะเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมถุน ท่านได้รับแรงอิทธิพลทรงพลังจากดาวใหญ่ทั้งสามดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่ได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา หรือดาวอังคาร ดาวพระเกตุที่ได้เคลื่อนย้ายเช่นกัน ทั้งสามดวงดาวได้เคลื่อนย้าย ราศีที่ได้รับผลกระทบหรือได้รับแรงอานิสงส์จากการเคลื่อนย้ายของดวงดาว ก็ไม่พ้นชาวราศีเมถุน ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นที่สุด และเป็นราศีที่ตอบรับการเคลื่อนย้ายของดวงดาวทั้งสามดวง หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเป็นรูปเป็นร่าง หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้ารูปเข้ารอย การงานที่ท่านได้ทำอยู่ที่เป็นอุปสรรค สิ่งเหล่านั้นก็จะเริ่มคลี่คลาย และจะเริ่มส่งผลสำเร็จเข้ามาหาตัวของท่าน ชีวิตของท่านก็จะไร้อุปสรรคเข้ามาเป็นขวากหนาม และจะได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จเข้ามาหาตัวของท่าน สำหรับเรื่องที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ชาวราศีเมถุน มีด้วยกันอยู่สามเรื่องราวใหญ่ๆ ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่สำหรับเดือนสิงหาคม ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่ถูกโฉลกกับเดือนสิงหาคมเป็นอย่างมาก เรื่องราวดีๆที่ท่านนั้นมีเกณฑ์จะได้ลุ้นได้พบและจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน สำหรับเรื่องที่จะเข้ามาทำเซอร์ไพรส์ชาวราศีเมถุนเรื่องแรก ชาวราศีเมถุนท่านมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป มีเกณฑ์จะสุขสมหวังในสิ่งที่ท่านนั้นได้ตั้งหน้าตั้งตารอคอย อะไรที่ท่านนั้นได้รอคอยมานานแสนนาน นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ท่านมีเกณฑ์จะสุขสมหวัง และเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านบ่งบอกได้ว่า สิ่งเหล่านั้นจะเจริญไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือการใช้ชีวิตประจำวันของท่านในแต่ละวัน หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะสดใส หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะดี หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเข้าข้างตัวของท่าน สำหรับเรื่องการงานการเงิน สิ่งที่ท่านรอคอยไม่ว่าจะเป็นการรอคอยสิ่งที่ท่านนั้นได้ประกาศขายเอาไว้ตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา การรอคอยของท่านไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน ท่านจะได้รับการปิดยอดขายนั้นจนสำเร็จ และจะได้รับเซ็นสัญญาอนุมัติสิ่งต่างๆ ท่านก็จะสุขสมหวังดังตั้งใจและประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่ท่านนั้นรอมาทั้งชีวิต สิ่งเหล่านั้นก็จะเริ่มถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน และเริ่มเห็นผลแบบชัดเจน หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปมาก หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเห็นผลแบบเห็นได้ชัด ในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ท่านมีโอกาสที่จะได้ลงเอยด้วยดีสำหรับเรื่องการงานการเงินของท่าน และเป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่มีเรื่องให้ท่านนั้นวิตกกังวลอีกต่อไปสำหรับเรื่องการงานการเงิน เพราะสิ่งที่ท่านนั้นได้รอคอยมาทั้งชีวิต ท่านก็จะสุขสมหวังดังตั้งใจ ถ้าหากการเงินของท่านยังติดขัดอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ราบรื่น หลังจากนี้ท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเจ็บ ถือว่าเป็นเดือนสิงหาที่ถูกโฉลกกับชาวราศีเมถุนเป็นอย่างมาก เรื่องที่จะเข้ามาทำเซอร์ไพรส์ชาวราศีเมถุนเรื่องที่สอง ในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลุ้นรับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต โชคใหญ่จะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อเดือนสิงหาคมได้เริ่มต้นขึ้น เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะกลับมายืนหนึ่งอีกครั้ง ท่านมีเกณฑ์ชะตาที่ถูกโฉลกกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่มีเจ้าที่เจ้าทาง หรือแม้แต่ในสถานที่ที่ทำงานของท่านก็ตามแต่ และให้ท่านนั้นอย่ามองข้ามในการใช้ชีวิตประจำวันของท่าน ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะที่ท่านนั้นใช้อยู่ประจำ สิ่งของที่มีค่าที่นับเป็นชิ้นเป็นอันได้ หรือแม้แต่ทะเบียนรถบ้านเลขที่หรือแม้แต่เลขห้อง เรื่องแบบนี้ท่านอย่ามองข้ามเป็นอันขาด เพราะว่าช่วงเดือนสิงหาคม ท่านเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่น และจะมีความฝันที่เป็นเรื่องเป็นราว เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองชีวิตของชาวราศีเมถุน จะมาช่วยดลจิตดลใจและหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีกว่าเดิม หรือดีกว่าที่ผ่านมา แต่ถ้าหากชาวราศีเมถุน ท่านเป็นคนที่หมั่นทำบุญทำทานอยู่แล้ว ท่านก็จะมีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะสุขสมหวังและประสบความสำเร็จเร็วกว่าปกติ นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์ ไม่ว่าจะเป็นความฝันของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลางสังหรณ์ของท่านก็จะเกิดความแม่น ความฝันของท่านก็จะกลับกลายเป็นจริง ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านถูกแรงเหวี่ยงของโชคลาภวาสนามาหา ท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน จากลางสังหรณ์และความฝันของท่าน ท่านจะล้วงกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา หลังจากนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด และมีเงินจับจ่ายใช้สอยมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจการงานของท่านแบบไม่ขาด ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง ถือว่าเป็นเรื่องที่บิ๊กเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับชาวราศีเมถุนล้วนๆ เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนเลยก็ว่าได้ เรื่องที่สามที่จะเข้ามาทำบิ๊กเซอร์ไพรส์กับชาวราศีเมถุน และเป็นเรื่องสุดท้ายที่ท่านนั้นจะได้ประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่เป็นอุปสรรคเป็นเวลามานานพอสมควร ปัญหาที่ไม่ราบรื่นที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจออยู่นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างจะลงตัวในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีเมถุน ไม่ว่าที่ผ่านมา ชีวิตของท่านมีแต่อุปสรรคไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดไปหมด ชีวิตไม่เกิดความสุขในชีวิตของท่าน เมื่อดวงดาวทั้งสามดวงได้เคลื่อนย้าย และโคจรมาประจำราศีวันเกิด ปัญหาต่างๆที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจอก็จะได้รับการแก้ไข และชีวิตของท่านในด้านการงาน ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติสนิทมิตรสหายในเครือญาติของท่าน หรือรวมแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ก็จะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือตัวของท่าน ทำให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นไร้อุปสรรค ท่านก็จะได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จในวันข้างหน้า ปัญหาที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ก็ได้รับการเคลียร์ปัญหาให้ดีขึ้น และเรื่องที่ท่านนั้นได้คาอกคาใจมานานแสนนานกับเพื่อนร่วมงาน เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลง จะมีคนกลางเข้ามามีบทบาทหน้าที่ในชีวิตของท่าน และจะจับท่านทั้งสองคนมาพูดคุยและเคลียร์ปัญหากัน จะเปลี่ยนจากศัตรูกลับกลายเป็นมิตร มิตรที่เปลี่ยนจากศัตรูนั้น เขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือกิจการงานของท่านให้ดีขึ้น ถือว่าเป็นจังหวะดีและโอกาสทอง ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือกิจการงานของท่านได้ท่วงทันเวลา ชีวิตของชาวราศีเมถุน ท่านจะไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างลำบากหรือทุลักทุเลอีกต่อไป ส่งผลให้ชีวิตของท่านที่เคยติดขัดจากที่ผ่านมา สิ่งเหล่านั้นก็จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสามเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน และจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชาวราศีเมถุนมานานแสนนานจะได้คลี่คลายและเบาบาง ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนสิงหาคม จะได้รับการแก้ไข และไร้อุปสรรคเข้ามาขัดขวางอย่างแน่นอน สำหรับการเสริมดวงเสริมชะตาชีวิต ช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีเมถุนอยู่ในช่วงจังหวะที่ดี แต่ถ้าหากมีการเสริมดวงเสริมชะตาเพิ่ม ชีวิตของท่านก็จะรุ่งโรจน์พุ่งแรงสุดขีด เอาช้างสิบเชือกมาฉุดล้างก็ไม่สามารถฉุดไว้อยู่ได้ การเสริมดวงเสริมชะตาของชาวราศีเมถุน ให้ท่านนั้นไปกราบพระปางประจำวันเกิดของท่าน และหมั่นสวดมนต์ไหว้พระในทุกๆวัน กรวดน้ำทำบุญแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ และจะได้ตัดเวรตัดกรรมไม่มีพันธะต่อกันอีกต่อไป ผลบุญที่ท่านได้ทำจะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า ส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่พุ่งทะยานทำกำไรเป็นสิบเท่าตัว และการทำบุญทำทานเสริมดวงชะตาให้กับตัวเอง เพื่อหนุนนำดวงชะตาชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านนั่นเอง อะไรที่กำลังจะดี สิ่งเหล่านั้นก็จะดีอย่างต่อเนื่องแบบยาวๆ และสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ชีวิตของท่านมีการงานเจริญก้าวหน้าไร้อุปสรรคเข้ามาขัดขวาง ดวงโชคลาภวาสนาเข้าข้าง มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ และส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในเร็ววัน สำหรับคำทำนายชาวราศีเมถุน เป็นคำทำนายที่ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และคำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับชาวราศีเมถุน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ